ทะดุจดังมณีงามสยามชาติ บรมราชินีนาถ ผู้ปราดเปรื่อง ทะทรงงานนำพาไทยรุ่งเรือง โลกลือเรื่องพระบุญญาบารมี น้ำพระทัยไหลหลั่งดั่งชลทิศ ศิลปาชีพชุบชีวิตทุกถิ่นที่ รักป่าน้ำให้คงอยู่คู่ธรณี ตามวิถีแห่งพ่อหลวงเพื่ออาณา ทะทรงเป็นดังดวงใจไทยทั้งผอง ดังแสงทองสุรีส่องกระจ่างฟ้า ทะปกป้องคุ้มพระศกด้วยเมตตา ทั่วทิสาปวงประชาสองสดุดี วโรกาสวันเฉลิมเวียนบรรจบ ขอน้อมนบบทถวายพระพรศรี เกษมสารทั้งทิวาและราตรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิกรเซ้งเถียน ผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้